اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับความเดือดร้อนนั้นอาจจะมาประสบกับเราหรือคนทั่วไปหรือแม้แต่ญาติพี่น้องของเราก็ได้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือความอดทนเพราะสิ่งเหล่านี้คือการทดสอบของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ไม่ว่าใครเดือดร้อนที่ไหนนะครับเราก็จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้น และในช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันนะครับในช่วงของห่วงใยด้วยใจรักครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ทีมงานของเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มัสยิดดารุลมุฮซินีนบ้านดอนซึ่งได้รับคำแนะนำและการลงพื้นที่ในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนจากท่านประธานชุมชนและคณะกรรมการมัสยิด วันนี้ทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณเกษมธีรกิจอายุ 70 ปีซึ่งไม่มีครอบครัวอยู่เป็นโสด เขาอาศัยอยู่กับพี่ชายฝาแฝด ซึ่งต้องคอยดูแลเขาอยู่เป็นประจำสาเหตุเนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพราะเมื่อในอดีตคุณเกษมเองมีอาการวูบลงในขณะที่ทำงานเพื่อส่งของไปต่างประเทศ หมอวินิจฉัยว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ ทำให้เขาเดินไม่ได้มากว่า 3 ปีแล้ว ตอนนี้มีโรคประจำตัวอะไรครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะ
ครับวันนั้นผมนอน
อืม
พอตื่นมาผมหิวข้าวผมทานข้าวแล้วก็นอนอีกตื่นมาทำไม่ได้เลยทีนี้
ครับ เหรอฮะ
หัวหมุนเลยครับหมุนเลยหมุนเขาเรียกหมุนเลยครับ หัวหมุนเลยเข้าห้องน้ำไม่ได้เลย
อืม
จะทำไงดีกันนึกถึงล้อตลอดก็ทำไม่ได้ก็นอนก็โทรไปหา
ครับ
น้องๆพี่ๆเขาบอกว่าต้องมาหาหมอที่โรงพยาบาลเพชรเวชเนี่ย
ครับ ครับ
ยังไม่ทันอะไรเข้าไปหาอย่างเดียวยังหมอยังไม่พิสูจน์เลย
ครับ อืม
มันเรียกแล้ว10,000
อืม
เราไม่ได้ว่ากันนะเรื่องนี้เรื่องนี้ปวดหมอก็เสร็จแล้วก็
ครับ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 
ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
เขาเช็คดู เข้าห้อง เขาบอกเดี๋ยวคืนนี้นอนนี่แล้วต้องตรวจอะไรแล้วครับ
ครับ
ก็นอนอยู่7 วัน ก็
เป็นไงฮะเขาบอก
อย่างนั้นครับก็ที่
ไม่แล้วเขาบอกอาการเราเป็นไง
อาการก็อย่างที่เขาว่าเนี่ยเลือดไม่เลี้ยงสมองก็พาเข้าไปในถ้า
อ๋อ เลือดเลี้ยงสมองไม่พอตอนนั้น
ครับผม ครับเสร็จแล้วอะไรเขาไปตรวจดูว่าคืนนี้นอนนี่นะผมนอนอยู่เขา10 กว่าวัน
โอ้
เขาก็ให้ยากินดูแลกิน
ครับครับอืม
เกิดมาผมก็ออกมา
ทุกวันนี้พี่ชายฝาแฝดต้องคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นการพาไปหาหมอหรือทำภารกิจต่างๆในทุกๆเรื่อง ไม่ได้ทำอะไรแล้วสิใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ครับครับแล้วรายได้มาจากไหนครับ
ก็เรียกเงินผู้สูงอายุ700 บาทเนี่ย
อ๋อผู้สูงอายุ 700
แล้วก็เพื่อนๆเขามีประกาศให้คนละ 500 บาทเขาให้
อ๋อเขาก็ให้อ๋อครับผมครับ
เพื่อนๆกันที่ได้เรียนมาด้วยกันเนี่ยนะ
แล้วฮะ
ครับก็ช่วยบอก 1,000 2,000นะ
อืม แล้วลูกเมียก็ไม่มีแล้วใครีดูแลล่ะครับ
ไม่ม ก็พี่ชายไงเมื่อกี้บอก
อ๋อพี่ชายที่บอกช่วยดูแล
ครับ
แล้วทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหน
โอ้ไม่ได้ไปไหนเนี่ยละหมาดอ่านหนังสืออย่างเดียวครับตอนนี้ละหมาดอ่านหนังสืออย่างเดียวครับ
ไม่ได้ไปนะ ถ้าโอเคอ๋อ อัลฮัมดุลิลลาห์ เมื่อกี้ไม่ได้ไปเมื่อกี้น้อง
ไป น้องแฟนก็ไป
แฟนเขาไป
น้องแฟน
น้องแฟนพี่ชาย
แฟนพี่ชาย
อ๋อโอเคน้องของแฟนพี่ชายโอเคโอเค
น้องแฟนพี่ชาย
แล้วทุกวันนี้ก็
อืม
หมายถึงว่าต้องไปโรงพยาบาล
เดือนละ1 ครั้ง
เดือนละครั้งแล้วใครพาไปฮะ
กับพี่ชาย
อ๋อพี่ชายพาไปอ่ะมีร้านนะยังดียังมีพี่ชาย
ครับครับครับ
ดูแลนะ
ครับ
พี่ชายมีลูกไหมครับ
มีลูก4 คน
อ๋อหลานๆช่วยดูด้วยไหม
ป้าให้พี่ชายดูอย่างหลานๆก็ทำงานกันหมด
อ๋อ อ๋อโอเคครับผมครับฮะ
อย่ายุ่งกัน
รายได้ของคุณเกษมเองมาจากบัตรผู้สูงอายุส่วนการสนับสนุนจากบัตรผู้พิการนั้นกำลังเดินเรื่องยังไม่เรียบร้อย ทุกวันนี้เขานั่งละหมาดได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขอดุอาให้มีสุขภาพแข็งแรงมีริสกีที่เพิ่มพูน ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนพร้อมถุงยางชีพ ให้กับคุณเกษมเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02-1846810 081-812-9615 ช่วงแวดวงมุสลิมนะครับยังเป็นช่วงที่เรานำเสนอเรื่องราวของสังคมในแวดวงของพี่น้องมุสลิมมาเสนอกับท่านผู้ชมนะครับและวันนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของแวดวงมุสลิมครับ การศึกษาถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกๆคน เพื่อที่จะได้เรียนรู้และนำสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องมุสลิม นอกจากการศึกษาทั่วไปแล้ว การศึกษาและเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนา ถือว่ามีความสำคัญ เพื่อปฏิบัติตนให้อยู่ในครรลองของธรรมของศาสนาที่ถูกต้อง ในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่โรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ให้การศึกษาในเรื่องของศาสนา ได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กกำพร้า และทุนการศึกษาของบุคคลเหล่านี้ จึงได้จัดงานเพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือสนับสนุนสำหรับนักเรียนกำพร้าและผู้ยากไร้ เราจะไปฟังรายละเอียดของวัตถุประสงค์การจัดงาน ที่จะทำให้การเรียนรู้ศาสนานั้นได้สมบูรณ์มากขึ้น จากผู้อำนวยการโรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ อาจารย์กามาลุดดีนมาลีพันธ์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد ครับ ผมกมาลุดดีนมาลีพันธ์นะครับเป็นผู้บริหารโรงเรียนอิสลามศาสนาพันธ์นะครับ โรงเรียนอิสลามศาสนาพันธ์เป็นโรงเรียนที่สอนในสายของศาสนาและก็ภาษาอาหรับนะครับในระดับมุตวัสซิตและก็ซะนาวีนะครับวันนี้เราจัดงานเป็นการจัดงานรวมน้ำใจเพื่อเด็กกำพร้าและเด็กยากไร้ ของโรงเรียนอิสลามศาสนาพันธ์ครั้งที่ 6 การที่เราต้องจัดงานเพื่อที่จะระดมทุนเพื่อที่จะช่วยเหลือ เด็กกำพร้าและเด็กยากไร้เนี่ยเนื่องจากว่า เด็กนักเรียนเหล่านี้ซึ่งโรงเรียนได้ให้การอนุเคราะห์ เปิดโอกาสให้นักเรียนเหล่านี้ได้ เข้ามาเรียนโรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ซึ่งเราไม่ได้จัดเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายที่นักเรียนจะต้องจ่าย ต่อหัวต่อปีเนี่ยนะครับก็ตกประมาณ 20,000 บาทต่อหัวต่อคนนะครับต่อปีนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของ ค่าเทอมนะครับค่าอาหารนะครับค่าหอพักและก็ค่าหนังสือตำรับตำรานะครับ ใน2เทอมเนี่ยก็ประมาณ 20,000 บาทต่อหัวต่อคนซึ่งเราไม่ได้จัดเก็บสำหรับนักเรียนที่อยู่ในโครงการมีจำนวนนักเรียนที่อยู่ในโครงการทั้งหมดนะครับ ประมาณ30คนนะครับนอกเหนือจากนี้ยังมีนักเรียนที่ประสานกับสถาบันต่างประเทศและเราได้มีโอกาสได้ส่งนักเรียนที่อยู่ ในโครงการนี้นะครับไปศึกษาต่อในต่างประเทศซึ่งเราก็ให้ความอนุเคราะห์ เป็นรายเดือนนะครับ เป็นการแบ่งเบาภาระจากครอบครัวนะครับ จัดการครั้งนี้ก็เพื่อที่เราอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับในเบื้องต้นนะครับ เราจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่6นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องมาด้วยดีนะครับโรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ อย่างที่เบื้องต้นที่แจ้งไว้ก็คือสอนศาสนาและก็ภาษาอาหรับ เป็นโรงเรียนที่ คล้ายๆกับโรงเรียนหลายๆโรงเรียนนะครับที่สอน ที่เรารู้จักกันดีก็คือโรงเรียน ที่เราพูดกันว่าโรงเรียนซะนาวีนะครับหรือ โรงเรียนหรือว่ามีความเป็นมาจากปอเนาะดั้งเดิมที่เรารู้จักกันดีนะครับเริ่มที่จะมีเยอะขึ้นแต่ว่า โรงเรียนที่จะหมายถึงว่าสถาบันที่จะรับช่วงต่อ จากระดับมัธยมเนี่ย อิสลามศึกษาเนี่ยก็คือในระดับอุดมศึกษาเนี่ย ในประเทศเราก็มีแล้วแต่ว่ายังมีจำนวนน้อยก็อย่างเช่นที่ โรงมหาวิทยาลัย ฟาตอนีนะครับมฟน.ที่เรารู้จักกันดีเป็นมหาวิทยาลัยในระดับอุดมศึกษานะครับที่ต่อยอดจากซะนาวีของเรานะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนก็จะไป ศึกษาก็ในต่างประเทศเป็นความมุ่งหวังของนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อในต่างประเทศซึ่งโรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ของเราก็ได้มีการทำ เรียกว่าเป็นการรับรองวิทยาฐานะนะครับ ทำมุอาดาละกันในระหว่างในประเทศในสถาบันการศึกษาที่อยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเอมิเรตส์นะครับซาอุดีอาระเบีย อียิปต์นะครับตูนิสนะครับโมร็อกโก เลบานอนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่ง เราก็มีนักเรียนที่ ไปเรียนอยู่ใน ประเทศเหล่านี้ พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังเรายังต้องพึ่งพา การศึกษาในระดับมัธยมในระดับอุดมศึกษาจากต่างประเทศอยู่อนาคตที่ดีนะครับที่เราเริ่มเห็นสถาบันในระดับอุดมศึกษาในประเทศของเราเกิดขึ้นนะครับ จากสถาบันที่ศึกษาโดยตรงหรือว่าจากมหาวิทยาลัยที่มีอยู่แล้วแล้วเขาก็เปิด คณะหรือสายที่มันเป็นอิสลามศึกษาในประเทศนั้นซึ่งเป็นการทำให้เห็นว่าเขามองเห็นด้วยความจำเป็นในการที่จะต้องเรียน ในระดับอุดมศึกษาต่อยอดจากระดับซะนะวีของเราครับในฐานะของผมที่เป็นผู้บริหารสถาบันการศึกษานะครับ ซึ่งก็เรียกว่า เข้าไปอยู่ในแวดวงการศึกษาแล้วก็เห็นความสำคัญ ของการศึกษา สิ่งที่จะทำให้สังคมของเราเนี่ย พัฒนานะครับ อย่างเดียวก็คือเรื่องของการศึกษามันเป็นความจำเป็นของสังคมเราเองนะครับ ที่ต้องมีการเริ่มต้นกันด้วยตัวของพวกเราเองเพราะฉะนั้นผู้ปกครอง ในส่วนของนักเรียนเองเนี่ย คือสถาบันการศึกษาเป็นสถานที่ที่ พร้อมที่จะให้การศึกษาแต่ว่าถ้ามีแค่ว่า มีสถาบันการศึกษา มีครูอาจารย์อย่างเดียวแต่ว่าผู้ปกครอง ไม่ได้ให้ความสำคัญหรือไม่ไว้วางใจ ไม่พร้อมที่จะให้บุตรหลานของท่าน มาศึกษาในสถาบันที่เราเปิดสอนศาสนาเนี่ยอาจ จะมองเห็นความจำเป็นในเรื่องของทางด้านสายสามัญหรือว่ามองเห็นในเรื่องของอาชีพการงานเป็นหลักโดยที่ไม่ได้ ใส่ใจในเรื่องของภาคศาสนาในการปฏิบัติเนี่ยเหมือนกับ ตบมือข้างเดียวนะครับมันต้องทั้งสองฝ่าย ทั้งสถาบันการศึกษาเองและทั้งผู้ปกครองเองทั้งนักเรียนเองในการที่จะร่วมมือกันแล้วก็ สิ่งที่มันจะเป็นตัวทำให้สถาบันการศึกษาพัฒนาขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นก็คือถ้าหากว่าบุคลากรที่มารับการถ่ายทอดจากสถาบันของเราเป็นบุคคลที่มีศักยภาพแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้วงการของเรา ในเรื่องของการศึกษาในภาคศาสนาเนี่ยมันเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ
ถ้าหากสังคมให้ความสำคัญและประโยชน์ของการศึกษา จะทำให้สถาบันการศึกษาได้รับความร่วมมือและเป็นประโยชน์กับสังคมมากขึ้น ในช่วงแวดวงมุสลิมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องราวของอิสลามพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะนำสู่การปฏิบัติไม่ว่าท่านจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตามการเรียนรู้นั้นเพื่อที่จะรับรู้ร่วมกันและเข้าใจในเพื่อนที่เป็นชนต่างศาสนิกนั่นเอง และอาจารย์พร้อมแล้วนะครับที่จะพบกับเราในช่วงของวัลละหะดีษครับ
เราจะแอบอ้างนะครับเราจะโยนบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงกำหนดให้เราทั้งหลายนั้นทำแบบนี้ แบบนั้นนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าที่เรานั้นทำความชั่วที่เรานั้นรักขโมยที่เรานั้นผิดประเวณีที่เรานั้นไปอาธรรมต่อผู้อื่น เป็นสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดให้เรานั้นได้กระทำ นี่เป็นความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับหลักความเชื่อในเรื่องราวของกอฎอกันดัรในเรื่องราวของการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่ออธิบายมาเพื่อบอกความจริงและก็ชี้แจงในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายเพื่อให้เราทั้งหลายนั้นนะครับได้ปฏิบัติและเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายนั้นได้เกิดการห้ามปรามในสิ่งที่เป็นความชั่วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับการใช้ คำพูด นะที่บอกว่า เรานะครับเป็นผู้ที่ทำความชั่วต่างๆเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่กำหนดให้เราทำเป็นสิ่งที่มีความผิดพลาดเป็นสิ่งที่นะครับเป็นเรื่องราวของการที่มีความเข้าใจผิดในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นั่นเองสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิทธิ กับบ่าวของพระองค์เนี่ยพี่น้องครับคือการที่อัลลอฮ์ให้สิทธิ ในการที่จะให้บ่าวเลือกในสิ่งที่เป็นความดีหรือสิ่งที่เป็นความชั่วการกำหนดของอัลลอฮ์นะครับมีสองนะครับมีสองประเภทกำหนดที่พระองค์นั้นได้ทรงกำหนดมาให้กับเราเราไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเลือกอย่างเช่นในเรื่องของการที่เรานั้นจะเกิดนะครับในรูปร่างของเราในริสกีของเราวันที่เรานั้นจะเสียชีวิตวันไหนเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ แต่สิ่งที่เรานั้นจะเลือกในการที่จะปฏิบัติได้พี่น้องครับคือการที่เรานั้นจะทำความดี หรือการที่เรานั้นจะทำความชั่วนั่นเองพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกกับเราทั้งหลายเอาไว้นะครับบอกว่ามันอามิละซอลิฮันฟะลินัฟซิฮี ใครที่เขาทำความดี มันก็เพื่อตัวของเขาเอง ว่ามันอาซาอาฟาอะลัยฮาใครที่เขาทำความชั่ว มันก็จะได้รับในสิ่งที่ตัวของเขาได้กระทำเอาไว้วะมาร็อบบุกะบิซัลลามินลิลอาบิดอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงอธรรมนะครับต่อบ่าวคนหนึ่งคนใดนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับนี่เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองอยากจะฝากพี่น้องนะครับเอาไว้ สิ่งต่างๆที่เราทำไปพี่น้องครับวันหนึ่งเราจะต้องถูกสอบสวน วันหนึ่งเรานั้นจะต้องถูกชดใช้ในสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับจงให้ดุนยาแห่งนี้เป็นที่เก็บเสบียงของเราเป็นที่เก็บความดีงามของเราเพื่อที่เราทั้งหลายจะได้นำความดีงามต่างๆเหล่านั้นไปใช้ และก็ได้รับผลตอบแทนในวันกิยามะห์นั่นเองนะครับขอฝากพี่น้องที่เคารพรักไว้เพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
และนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 แห่งนี้หากว่าท่านที่ยังไม่ได้ละหมาดซุบฮีนะครับจบรายการแล้วนะครับอย่าลืมไปละหมาดซุบฮีกันให้เป็นที่เรียบร้อย วันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ใครที่มีความช่วยเหลือเผื่อแผ่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั้น ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสบายใจและได้ผลบุญเท่านั้น แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงเมตตากับเขาเหล่านั้นด้วยดังที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้เมตตาทั้งหลายนั้นพระองค์อัลลอฮฺจะทรงเมตตาพวกเขาเช่นนั้นพวกท่านจงเป็นผู้เมตตาแก่ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้เถิด เพราะผู้ซึ่งอยู่ในชั้นฟ้าจะเมตตาพวกท่าน บันทึกโดยอบูดาวูด